ว่าขอให้อันมาจุดไอตาจันจุดไหว้หลักกิโล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในหลักกิโลนี้ ขอให้ได้เลข ดัง สมใจมักอยู่ในหลักกิโลอุ้ยนั่นไง0220น่ะนะตัวนี้ยังไม่ออกนะนั่น
นั่นนั่น 0220ได้แล้ว2002
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ออกนะนี่ตัวนี้เนี่ย
เอาไปชี้หน่อยคุณแม่
ยังไม่ออกจ้ายังไม่ออก้ค่ะ
โอ
ตัวนี้
0202แต่คุณแม่มี8ด้วยเกือบถูก3ตัวเนาะนี่มัน 072 07
ใช่ อ่าฮะ
นะครับผม
บทมานี่ก็ได้เนี่ย
นั่นวนมันก็ได้
802
นั่นนะครับ
นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อรถนี่ไปทัน
เอ้ย
ลูกปืนขาดเนาะ
หลานขอ3ตัวเด้อตาจันเด้อวันนี้
หกเกียร์ หันให้ถึกเด้อเอา
ขอ3ตัวเด้อวันนี้คืนนี้นี่3ตัวเด้อ รางวัลที่1อยู่กับเราแล้วก็3ตัวก็อยู่กับเราด้วย
ยายมงเด้อยายมง
ขอ3ตัวเด้อ อันนี้คือหลักกิโลหลักกิโลระบือลือซาเนาะ หลัก
ลือลั่น
ระบือลือลั่น นี่วันนี้ขอมาขอ3ตัวนะจ๊ะนะจ๊ะ
นายไหลดิกี้
นี่ไง เนี่ยปักบานาหน่อย
นี่แล้วเตะบุรีบุรีเฮ้ย
วันนี้เนาะ
ในซอบนี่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 
หนึ่งซอมเนาะ โอ้ยขอ3ตัวเด้อวันนี้เด้อ อัตตาจันกะเดลเนี่ยกะเร อาเกที่สติดอยู่ในหลักกิโล3ตัวนะคะ ขอ3ตัวนะคะ ได้ข้าวต้มมาไหว้นี่ห่อข้าวต้มอย่างดีเลยนะ ห่อข้าวต้มอย่างอร่อยเลย
นะครับผมนะครับคุณแม่กำลังจุดธูปอยู่เด้อเดี๋ยวรอดูว่าคุณแม่ท่านจะได้3ตัวตัวไหนนะครับผมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากแชร์คนละ3แชร์นะครับท่านใดที่ยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมเราจะลงคลิปให้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าตัวเลขของคุณแม่เป็นตัวไหนนะครับ
ไหมเลยควันเลย ไหมควันเลย
สิถือหัวแล้วเนาะ
ครับงวดนี้มันหมาเด้อแม่เด้อ
ค่ะสาธุ
ครับ
สาธุปูสาธุ ทำให้รวยเชื่อนี่ค่ะ สาธุสาธุ
8 0มาแล้ว
นี่ที่คุณแม่เราเอาข้าวต้มมาให้ที่เว้าเมื่อกี้
ครับนั่นแหละ
0โอ้8 8 8
8ก็แล้ว
8ก็บ่8ก็9บ่9ก็0ครับตัวที่2
0แหละ
0บ่ตา
ในหานำหลังได้บ่นี่
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเนาะ นะครับ
หาหลัง
นะครับ มารอลุ้นกันนะครับเด้อคุณแม่ท่านขอเมื่อกี้นะครับสิเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ในอยเด้อนะครับผมถ้าอยากมีโชคไงนะครับผมนะครับเนาะ นะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับกดติดตามทางเพจคนกับช้างและทางช่อง YouTube คนกับช้าง เราจะออกอากาศสดๆและไลฟ์พร้อม ๆ กันไปเลยนะครับนบเจี๊ยบกันเดี๋ยว ตัวที่สองนี่น่าจะเป็น ศูนย์แล้วครับผมนะครับศูนย์นะครับเดี๋ยวตัวที่สามเด้อมารอตัวที่สามกันนะครับนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับเด้อรอเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวรอเลขธูปก่อนว่าเลขธูปที่คุณแม่จุดนะครับท่านจะได้ตัวไหนตัวแรกได้มาแล้วนะครับผมนะครับ8กับ0นะครับ8กับ0นะครับผมนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเราจะเกาะติดที่หลักกิโลตลอดนะครับเดี๋ยวถ้าได้ตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อนะครับ นะครับตัวที่สามก็เริ่มที่จะขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับของคุณแม่นะครับ น่าจะเป็นสองหรือเปล่า เดี๋ยวให้รอไหม้หมดก่อนแล้วเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเด้อ โอ้สองครับผมอาจจะเป็นสอง นะครับ22ครับท่านผู้ชมนะครับ802นะครับ802นะครับผมนะครับพี่น้อง FC นะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ802นะครับ802นะครับผมสำหรับของคุณแม่ที่จุดเมื่อกี้เด้อนะครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับตรงเลยลอตเตอรี่เนาะ
จ้า
802ตามที่เลขธูปเลยที่คุณแม่ขอเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่คุณแม่บอกว่าขอสามตัวเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ 802โอ้ชิงคุณชิงลุกเลยตัวนี้
เฮ้ย โอ้
ได้สามตัวเลยตัวนี้แม่
ย อ้าวก็คือมันอยู่ในหลักกิโลเลยอ่ะ น่ะเห็นไหมอุ้ย
ที่ ไปดูตามคุณแม่นะครับไหนคุณแม่ไปชี้ดิตัวคุณแม่เห็นนะ
นี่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 ไงนี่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 ไงเรา
ในข้าวต้มมัดที่คุณแม่ขอที่แรกเลยนะบอกขอสามตัวเลย
ค่ะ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  ค่ะค่ะสามตัวเลย802แล้วก็มาเจอลอตเตอรี่ด้วยซ้ำโอ้โทษเด้อค่ะ
ครับโอ
นี่ไงนี่ไงอุ้ย
้
สาธุสาธุ
นะครับ 802เนาะ
ให้หนูไทยในเด้อ
ครับท้ายได้ครับผมนะครับ
ไหนที่ไหน807มัน802ยาย
802 802 นี่คุณแม่ได้ลอตเตอรี่แล้วคุณแม่โชว์ลอตเตอรี่ที่ใบหนึ่งนะ
จ้าจ้านั่นนั่นเห็นไหมอุ้ย อุ้ยนี่นี่ไงนี่ไง
นี่802ได้เต็มใบเลยเนาะได้เต็มตัวเลย
ได้เต็มใบเลยเออเต็มตัวเลย
นะครับ802นะครับที่คุณแม่จุดเนาะคุณแม่ได้อธิษฐานอะไรก่อนไหมก่อนที่จะจุดนะ
จ้าจ้า ก่อนที่จะจุดนะว่าขอให้มาจุดไอ้ตาจันจุดไหว้หลักกิโล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในหลักกิโลนี้ขอให้ได้เลข ดัง สมใจมักอยู่ในหลักกิโลอุ้ยนั่นนั่นไง0220น่ะนะตัวนี้ยังไม่ออกนะนั่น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 
นั่นนั่น 0220ได้แล้ว2002
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ออกนะนี่ตัวนี้เนี่ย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 
เอาไป ชี้หน่อยคุณแม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ออกจ้ายังไม่ออก้ค่ะตัวนี้
โอ 0202แต่คุณแม่มี8ด้วยเกือบถูก3ตัวเนาะนี่มัน 07 207
ใช่ อ่าฮะ
นะครับผม
วนมานี่ก็ได้เนี่ย
นั่นวนมันก็ได้
802
นั่นนะครับ
เออนะครับนะครับโอ้ย มันคือสิขาแท้พี่น้องน้อง
คือแท
นี่ฉันก็ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วไง เนี่ยฉันไม่เคยได้นี่บ้านฉันอยู่ตรงนี้เองฉันไม่เคยได้มาจุดสักทีได้นี่เพิ่งมาจุดเป็นครั้งแรกสาธุ เลขเนาะ 802ค่ะ
เอ๊ะบึ้น30
ไอ้
แม่เห็น30บ่
ไม่ในข่อยนะ
โอ้3020อ่ะ
ให้หลาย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 วันหลายเดือนแล้วให้เคยจะจุดนี้กำลังจะจุดหลักกิโลอะไรของ อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบัดนี้ให้กำลังจะจุดน้อยๆได้มีแต่ มาแน่โมจะโมเจ้าเนี่ย หลานเคยเขามาอันนี้ข่อยบ่เคยได้มาจุดสักเทื่อได้ข่อยกำลัง
ให้นางนั้น
เออ
เก้าบอกเก้าหรือเจ็ดหนึ่ง
วงหนึ่งบอก
วันหนึ่ง079 807 50
นี่07ยาย
ครับคุณแม่เราส่งมาทำเมื่อกี้
บอกบางหนึ่งไอ้อะไรนะจุดได้เลขเก้าอ่ะ
อ๋อเลขของ
คนนั่นบ่
ข่อยน่ะนะที่เสียงสูง
ได้530
530อันนี้เป็น230นะมันมีบ่530
มี
พูนข่อยเงินเจ้ายัง
ยังจ้า
เดี๋ยวก่อนเด้อ
จ้าจ้า
ไว้ให้ข่อย
ไหนคุณยายซื้อตัวไหนเมื่อกี้
ยายซื้อตัวนี้
โอ้12 ล้านเลยตัวนี้
2 ล้าน
เอาไปที่โจ๊กครับ
แม่03น้ำบอ
ปิงปองเสียงโชคครับ
แม่ตกกลับน้ำแน่ใบหนึ่ง
คุณยายว่าก็ถึง12 ล้านเสียวนั่นทวัฒน์มาอันนี้เลย
ไว้หาใบแล้ว
ยืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับคุณแม่ท่านจุดได้802นะครับคุณแม่ที่มาขอที่หลักกิโลเมื่อกี้นะครับผมนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อนะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์1คนกดติดตามนะครับผมนะครับเดี๋ยวเข้าไปกดไลค์ให้เราด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่ออีกคลิปต่อไปครับผมนะครับวันนี้เราก็ติดอยู่ทั้งวันนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง